เดี๋ยวมาดูร่องน้ำตรงนี้นะครับ ข้างทางครับลองใช้เป็น Ghosttail นะครับผม นี่ไง โดนครับ ได้ นะครับ ติดหญ้าครับติดหญ้าเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ ลำบากนะครับลุยป่าเข้ามา ก็ เดิน คือเดินลุยป่านี่มาเลยครับต้น อะไรล่ะ สแกนะครับ โอเค โชว์ปลาครับ ก็กัด Ghosttail นะครับ ก็ปลาช่อนครับก็ ใช้พอได้ครับตัวนี้ ก็สภาพหมายตรงนี้เป็นคลองข้างทางนะครับก็ ตีไปตีมาก็ออกมากัดครับ โอเคครับผม Ghosttail เต็มปากเลยโอเคครับ สุดยอดมากครับ